สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Admin Ploy คนเดิม เพิ่มเติมคือจะมาเม้ามอย เอ้ย รีวิวหนังสือสนุกๆที่อ่านแล้วต้องร้องเมี้ยวหูเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า เมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวเองมาเป็นไลฟ์โค้ชของ Stephane Garnier แปลโดยออนนี อรุณีกุล ค่ะ แค่ชื่อก็น่ารักแล้วใช่ไหมคะ แอดมินว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะมากสำหรับคนที่อยากใช้ชีวิตให้ง่ายขึ้น สบายขึ้น เหมือนน้องแมวที่บ้านเลยค่ะ เสียงแมวร้อง อะ ได้ยินเสียงน้องเหมียวที่บ้านทักทายพอดี งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ แอดมินจะพาไปดูสถานการณ์จำลองที่อาจจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคน ฉากห้องนั่งเล่นรกๆ Admin Ploy นั่งหน้าเครียดกองอยู่กับงาน โอ้ย งานเยอะขนาดนี้จะทำยังไงให้เสร็จทันเนี่ย ชีวิตมันวุ่นวายอะไรขนาดนี้ แมวเดินเข้ามาคลอเคลีย Admin Ploy นี่นี่เจ้าเหมียว เธอไม่เห็นใจฉันบ้างเหรอ ดูสิ งานท่วมหัวแล้วเนี่ย แมวมองด้วยสายตาเฉยเมย แล้วกระโดดขึ้นไปนอนบนกองเอกสาร Admin Ploy เฮ้ย จะนอนตรงนั้นไม่ได้นะ แมวทำหูทวนลม นอนหลับปุ๋ย เออ หรือว่าจริงๆ แล้วเธอกำลังสอนอะไรฉันอยู่ สอนให้ปล่อยวาง สอนให้พักผ่อนบ้าง ฉากตัด เห็นไหมคะทุกคน ขนาดน้องแมวยังรู้เลยว่าเราควรจะใช้ชีวิตแบบไหน ทีนี้เรามาดูกันว่าในหนังสือเล่มนี้มีอะไรดีๆ บ้างนะคะ หนังสือเล่มนี้สรุปง่ายๆ ก็คือ การใช้ชีวิตแบบแมวค่ะ ผู้เขียนเขาได้รวบรวมคำแนะนำ สี่สิบ ข้อ ที่จะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการรักตัวเองให้เป็นคิดถึงตัวเองก่อน มองโลกในแง่ดี ไม่จมอยู่กับอดีต หรือกังวลกับอนาคตมากเกินไป สิ่งที่แอดมินชอบมากคือ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เราเห็นแก่ตัวนะคะ แต่สอนให้เรารู้จักดูแลตัวเองก่อน เพื่อที่เราจะได้มีพลังไปดูแลคนอื่นต่อได้ เหมือนเวลาที่น้องแมวเขาดูแลตัวเองให้ดี กินอิ่มนอนหลับ เขาก็จะมาคลอเคลียเล่นกับเรา ทำให้เรามีความสุขใช่ไหมล่ะคะ ส่วนที่ไม่ชอบ อืม จริงๆ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ชอบเป็นพิเศษนะคะ แต่แอดมินว่าบางคำแนะนำอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนเสมอไป เราก็ต้องเอามาปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของเราเองค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร แอดมินว่าเหมาะกับทุกคนเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายเกินไป อยากหาความสุขง่ายๆ หรือคนที่อยากเข้าใจน้องแมวที่บ้านมากขึ้น หัวเราะ แอดมินให้คะแนน เก้าทับสิบ เลยค่ะ หักไปหนึ่งคะแนน เพราะอยากให้น้องแมวที่บ้านมาเขียนเองเลยขำ สรุปเลยนะคะ เมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวเองมาเป็นไลฟ์โค้ช เป็นหนังสือที่อ่านง่าย อ่านสนุก และให้ข้อคิดดีๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้จริง ถ้าใครสนใจอยากใช้ชีวิตแบบแมวแมว แล้วก็ลองไปหาซื้อมาอ่านกันดูนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Admin Ploy ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยว่าเพื่อนๆ เคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วหรือยัง หรือมีหนังสือเล่มไหนอยากแนะนำให้แอดมินอ่านอีกบ้าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายค่ะ ยิ้ม